โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ มีพื้นที่ 9 ไร่ 24 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 19 ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2499 โดยนายอำเภอวารินชำราบให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านสุขสำราญ เนื่องจากชุมชนนี้ห่างไกลจากโรงเรียนวารินวิชาชาติ จังหวัดจึงอนุมัติให้รื้อห้องแถว แผนกศึกษาธิการอำเภอวารินชำราบ กับงบประมาณ 20,000 บาทมาปลูกสร้าง ชาวบ้านในท้องถิ่นนิยมเรียก โรงเรียนบ้านดง เนื่องจากสภาพโดยทั่วไปจะเป็นป่าเบญจพรรณเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ และอุดมด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ค่อยมีบ้านเรือนมากนัก เป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2511 ทางราชการได้โอนโรงเรียนบ้านสุขสำราญ ตามมติคณะรัฐมนตรี ไปสังกัดเทศบาลตำบลวารินชำราบ จึงเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ พุทธศักราช 2521 โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พุทธศักราช 2539 เปิดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นปีแรก ตามโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ จากอดีตถึงปัจจุบัน นายชาลี อุทธคำกอง นายปรีชาศิลาเกต นายบุญเพ็งทองปัน นางพันนีพุ่มแก้ว นางประพิษบัวขาว นางแหลมทองป้านสุวรรณ นายประสาทรอบรู้ นางจิราพรปรีชาพรประเสริฐ นายสิทธิชัยสำเนากลาง นายประชาเบาใจ และปัจจุบัน นางสาวขวัญพทูอัครจันทร์ โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ เปิดการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงาน นายจีรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ นายบุญยงจินตนกุล นายณรงค์ชัยประสิทธิ์ภูริปรีชา รองนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ นางสาวสุมนทาหารวงศ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา และมีดร.ขวัญประทูอัครจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายขันชัยเมฆไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ดร.สมจิตดำริ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ดร.สริญญาพละพงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ และมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆของสถานศึกษา นำโดย นายถาวรคุณคำตา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ มีนักเรียนทั้งสิ้น 915 คน ผู้บริหาร 4 คน พนักงานครูเทศบาล 47 คน บุคลากรสนับสนุนงานสอน 7 คน นักการภารโรง 3 คน และแม่บ้าน 1 คน พุทธสถานประจำโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีปัญญา สามารถเรียนรู้ตามแต่ศักยภาพแห่งตน วิสัยทัศน์ สถานศึกษามุ่งสู่ความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม คติธรรมของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเทาและสีแดง สีเทาหมายถึง ความเป็นผู้มีความรู้ มีปัญญา มีวินัย มีคุณธรรม สีแดงหมายถึง ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกทองกวาว โรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ โดยจัดอาคารเรียนและห้องเรียนให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียน จัดให้มีห้องเรียนสมาร์ทรูมในระดับชั้นประถมวัย ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีการติดตั้งโทรทัศน์ เครื่องเสียง และกล้องวงจรปิดในทุกห้องเรียน โดยครูประจำชั้นสามารถดูแลห้องเรียนผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ โครงการส่งเสริมทักษะการว่ายน้ำ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน จะได้เรียนหลักสูตรว่ายน้ำและวิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้องจำนวน 15 ชั่วโมง โรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ได้แก่ วงดนตรีสุขสำราญแบนด์ วงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ
เป็นชุดการแสดงจากโรงเรียนเทศบาล บ้านสุขสำราญครับ เป็นความยิ่งใหญ่อลังการครับของวงดุริยางค์ บ่งบอกถึงความรักความสามัคคีนะครับของ นักเรียนทุกคนนะครับที่มีความสามารถทางด้านดนตรี กว่าจะเก่งได้ขนาดนี้ครับต้องผ่านการฝึก
วงดนตรีไทย นาฏศิลป์ และกีฬา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ ประจำปีการศึกษา 2567 นางอิงทัน ธัญสิริสุข คุณครูโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญ รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่ 5 ระดับประเทศ จากการประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ณ เทศบาลนครเชียงราย เด็กชายสุชินภัทร ศรีดาโคตร เด็กหญิงพนิดาวิเศษวงศา เด็กหญิงธิดาทิพย์บัวเขียว ได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่ 7 จากการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานทักษะวิชาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ เทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ฝึกซ้อมโดย คุณครูอมรรัตน์โพธาราม คุณครูพชรไพรินทร์เหลาสิทธิ์ เด็กชายพัชรพลสมรู้ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี ฝึกซ้อมโดย คุณครูนิสากรเหลงสุดใจ นายภูมิกิติ ชัยยะโอชะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี นายสุบรรณเพตรา ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี นายแสงจันทร์วิเศษสัตย์ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี นางภรินทร์ พรหมขอนยาง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระศิลปะ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี นางปวิยธิดาประชาสุภักดิ์ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา กลุ่มสาระการงานอาชีพ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี นางสุจิตราจงรัก ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับปฐมวัย ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ เทศบาลนครอุดรธานี เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดร้องเพลงประสานเสียง เพลงสดุดีจอมราชา ระดับมัธยมต้น จากสำนักงานปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นักเรียนระดับชั้นประถมวัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดร้องเพลงประสานเสียง เพลงสดุดีจอมราชา ระดับชั้นประถมวัย จากสำนักงานปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เด็กหญิงพนิดาวิเศษวงศา เด็กชายสุชินภัทรศรีดาโคตร เด็กหญิงธิดาทิพย์บัวเขียว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จากกิจกรรมประกวดโครงงานคณิตศาสตร์และสถิติประยุกต์ ระดับประถมศึกษา จากงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จากการปฏิบัติงานทางด้านการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาบุคลากร การเรียนแบบมีส่วนร่วม และการได้รับความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน และได้ความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมากขึ้น ดังวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า สถานศึกษามุ่งสู่ความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วม